นี่คือเรื่องราวของชายที่อ้างว่าตนคือโยคีตัวจริงคนสุดท้ายของอินเดีย คนที่อ้างว่ามีลูกศิษย์คนแรกในสหรัฐอเมริกาคือเอลวิส เพรสลีย์ และคนต่อมาก็คือประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสัน จอร์จ แฮร์ริสัน ชาลี แมคเลน บาร์บาร่า สไตเซน แฟรงค์ ซินาตรา ควินซี่ โจนส์ และคนดังอีกหลายคน นี่คือสารคดีที่จะเผยแผ่ยุครุ่งเรืองและยุคเสื่อมถอยของบิกราม เชาดรีชายชาวอินเดียผู้ก่อตั้งโรงเรียนสอนโยคะร้อนที่โด่งดังที่สุดในสหรัฐอเมริกา เมื่อครั้งที่เขานั้นเผยแผ่อาณาจักรไปยังทั่วโลก และความจริงอันน่าตกใจที่จะถูกเปิดเผย เรื่องราวของสารคดี บิกราม โยคีกูรูและอาชญากร บิกราม โยคีกูรู Predator ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบเก้า นั้นจะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากการสรุปและรีวิวในคลิปนี้ได้เลยครับ บิกราม เชาดรี ชายที่เกิดในเมืองกาลกาตา บริติชอินเดียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ เขาอ้างว่าได้เริ่มเรียนโยคะจากพิษณุจันโคต นักเพาะกายชาวอินเดีย ผู้ที่เป็นน้องชายของโยคีปรมหังสาโยคานันทะ ผู้ที่ก่อตั้งวิทยาลัยพละศึกษาเมืองกาลกาตา ซึ่งเป็นผู้มีอิทธิพลต่อการพัฒนาโยคะสมัยใหม่เลยครับ บิกรามได้รับรางวัลการประกวดโยคะระดับชาติถึง สาม ปีซ้อนในช่วงวัยรุ่นนะครับเมื่อเขามีอายุ สิบแปด ปี เขามีความสนใจแรกเริ่มของเขาก็คือการเพาะกายและการนวดครับ ไม่กี่ปีต่อมานะฮะ ระหว่างปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บิกรามก็สำเร็จการศึกษาการฝึกอาสนะกายภายใต้การดูแลของพิษณุจรัญโคตรและอาจารย์อาวุโสคนอื่นๆในเวลาเพียงแค่ หก เดือนครับ บิกรามอ้างว่าตนเป็นผู้พัฒนาท่าโยคะ ยี่สิบหก ท่าโดยนำลำดับที่มีอยู่จากท่าและรูปแบบต่างๆมากกว่า ห้าร้อย ท่าที่พิษณุจรัญโคตรสร้างเอาไว้ขึ้นมารวมกัน ผสมผสานกับการหายใจแบบพิเศษอีก สอง วิธี จนกลายเป็นสูตรโยคะ ยี่สิบหกบวกสอง ของตัวเอง การฝึกของเขานั้นจะต้องอยู่ในห้องที่อุณหภูมิ สี่สิบ องศาเซลเซียส ซึ่งความร้อนนี้มีจุดมุ่งหมายก็คือเป็นการเลียนแบบสภาพอากาศของอินเดียนั่นเอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บิกรามได้ย้ายถิ่นฐานไปยังสหรัฐอเมริกา แล้วก็ได้สัญชาติสหรัฐอเมริกาโดยอ้างว่าประธานาธิบดีริชาร์ด นิกสันได้มอบกรีนการ์ดให้กับเขาเป็นของขวัญจากการที่เขานั้นไปช่วยเหลือประธานาธิบดีเพื่อเอาชนะความเจ็บป่วยเรื้อรังได้ ซึ่งก็แน่นอนว่าผู้ที่ศึกษาเรื่องราวของบิกรามต่างก็พากันปฏิเสธ พอเมื่อย้อนกลับไปศึกษาหลักฐานที่เป็นเอกสารในสมัยของประธานาธิบดีนิกสันก็ไม่เคยพบว่ามีการมอบสัญชาติให้กับบิกรามเลย บิกรามเริ่มสอนโยคะเปิดเป็นสตูดิโอแห่งแรกในลอสแอนเจลิสโดยสอนโยคะตามรูปแบบของเขาเอง อย่างเช่นห้องเรียนนั้นก็เป็นห้องที่ร้อนมากๆ จนใครหลายคนนั้นแทบจะทนไม่ไหว ตัวเขาเองสอนด้วยการนุ่งกางเกงในเพียงตัวเดียว หรือสวมชุดสปีโด ใส่นาฬิกาโรเล็กซ์ สร้างรายได้มหาศาลจากการฝึกอบรมครูโยคะที่มีราคาแพง ส่วนตัวผู้เรียนนั้นก็นุ่งเสื้อผ้าน้อยชิ้น เพราะต้องต่อสู้กับสภาพอากาศที่มันร้อนจัด ในขณะที่เขานั้นสอนอยู่ในอาสนะที่มีท่อปรับอากาศส่งตรงมายังตัวเขา เขาสั่งผู้เรียนห้ามจิบน้ำ ชอบพูดทำร้ายจิตใจผู้เรียนอยู่ตลอดเวลา ดูถูกคนผิวดำ ดูถูกคนอ้วน หยาบคาย และดูถูกนักเรียนที่ปฏิบัติตามคำสอนไม่ได้ มักเรียกนักเรียนของเขาว่าพวกเวร บิกรามเป็นคนหลงตัวเองอย่างที่สุดนะครับ เขามีรถขับหรูๆและชอบขับไปรอบเมือง เขาชอบเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเขาเองในการสัมภาษณ์ผ่านทีวีอยู่ตลอดเวลา หากจะมีใครสักคนบอกว่าสอนโยคะคนมาแล้วมากกว่าหมื่นคน เขาก็จะพูดว่าเขาเนี่ยสอนมาแล้วนับแสนนับล้านคน เขาอ้างว่าตัวเขาเองนั้นทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่งเดือนเขาจะนอนเพียงแค่ไม่ถึง สามสิบ ชั่วโมง และก็แทบไม่กินอาหารเลย ในทำนองเดียวกันนะครับ บิกรามโยคะ โรงเรียนสอนโยคะที่เป็นแฟรนไชส์ภายใต้แบรนด์ของบิกรามนั้น ได้ขยายตัวอย่างรวดเร็วทั่วสหรัฐอเมริกา ซึ่งในช่วงทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เขาก็เริ่มเปิดการสอนหลักสูตรรับรองครูระยะเวลา เก้า สัปดาห์ ซึ่งฝึกอบรมผู้สอนหลายพันคนเลยครับ ต่อมาสตูดิโอโยคะบิกรามนั้นก็ก่อตั้งขึ้นในหลายประเทศทั่วโลกไปเลยนะครับ บิกรามเนี่ยได้สัมผัสและได้สอนกับคนดังๆมากมายครับ ไม่ว่าจะเป็นนักร้องเพลงป๊อปอย่างมาดอนน่านะฮะ หรือเลดี้กาก้า หรือนักฟุตบอลอย่างเดวิดเบคแฮมครับ และก็อ้างว่าเคยสอนโยคะให้กับประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน โรนัลด์เรแกน และก็บิลคลินตันมาแล้วด้วยครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสี่ บิกรามได้แต่งงานกับราชสีห์ชาวดี เธอได้ช่วยเหลือเขาในการก่อตั้งสหพันธ์โยคะแห่งสหรัฐอเมริกา และสหพันธ์กีฬาโยคะนานาชาติ เธอเองก็เป็นนักโยคะที่มีฝีมือดีนะครับ ได้รับรางวัล Nation Yoga Championship ครั้งแรกที่จัดขึ้นโดยสหพันธ์โยคะแห่งอินเดียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ครับ ตามมาด้วยอีก สี่ ปีซ้อนติดต่อกันในฐานะแชมป์โยคะแห่งชาติด้วยนะครับ นอกจากนี้เขายังมีความเกี่ยวข้องในการแข่งขันโยคะของสหรัฐอเมริกาตั้งแต่แรกเริ่มเลยครับ โดยเฉพาะการแข่งขันกีฬาในรายการแข่งขันโยคะชิงถ้วยพิษณุจรัญโคตรที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีนะฮะ ซึ่งตั้งชื่อตามอาจารย์ของเขานั่นเองครับ ผู้คนหลายพันคนนะฮะต่างก็มุ่งหน้าไปเรียนโยคะร้อนยังสำนักของบิกรามชาวดรี ซึ่งแต่ละคนนั้นนะครับก็มีเป้าหมายว่าอยากจะเปิดโรงเรียนโยคะเป็นของตัวเอง แต่โรงเรียนสอนโยคะที่จะได้รับความนิยมนั้นนะฮะและมีผู้คนเข้ามาเรียนเป็นจำนวนมากนั้น จะต้องเปิดภายใต้การรับรองของบิกรามเท่านั้นครับ และนั่นก็คือสาเหตุที่ทำให้เพราะเหตุใดเนี่ยทำไมผู้คนหลายคนจึงสนใจที่จะมาเรียนโยคะร้อนกับบิกราม และเมื่อมีคนสนใจเป็นจำนวนมากนะครับ โดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยเหตุการณ์อาชญากรรมสุดสะเทือนจิตใจนั้น มันจึงเริ่มต้นขึ้นณที่นี้เลยครับ และไอ้ความดีงามของโยคะของบิกรามเนี่ยนะฮะมันการันตีด้วยคำพูดของวันสการาโรบินสันผู้เรียนโยคะคนหนึ่งครับ เธอได้เล่าว่าวิธีการสอนโยคะรวมถึงโยคะของบิกรามเนี่ยมีพลังพิเศษเป็นอย่างมากนะครับ เธอเล่าเรื่องราวของผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ที่มาจากการฝึกโยคะของบิกรามครับ เธอบอกว่าก่อนหน้านี้เธอจำเป็นจะต้องผ่าตัดเปลี่ยนข้อสะโพกของเธอนะครับ แต่เมื่อมาฝึกโยคะอย่างเข้มงวดแล้วสะโพกของเธอเนี่ยก็หายจากอาการบาดเจ็บหลังจากนั้นต่อมาเธอก็ได้มาเป็นเจ้าของสตูดิโอโยคะบิกรามในแคลิฟอร์เนียตอนใต้ครับ ในสารคดีบิกรามโยคีกูรูและอาชญากรจาก Netflix นะฮะได้เล่าเรื่องราวของหญิงผู้ที่เรียนโยคะหลักสูตร เก้า สัปดาห์หลายคนที่ถูกบิกรามชาวดีบังคับเข็นใจล่วงละเมิดทางเพศเช่น มันดีฟกอสันทุคุณแม่ยังสาวที่มีความฝันว่าอยากจะเปิดโรงเรียนสอนโยคะเป็นของตัวเอง เธอจึงตัดสินใจฝากลูกไว้กับแม่ แล้วก็เดินทางมายังประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อเข้ามาเรียนหลักสูตร เก้า สัปดาห์กับบิกรามนะครับ ทั้งๆที่เธออยู่อินเดียเจ้าแห่งโยคะแท้ๆนะฮะ แปลกมากครับที่เธอตัดสินใจเดินทางมาเรียนกับบิกราม ทั้งๆที่บิกรามเนี่ยก็แทบจะไม่ใช่คนอินเดียแล้วล่ะนะครับ เธอได้ออกมาเปิดเผยว่าคืนหนึ่งเวลาประมาณตีสองหลังจากที่เธอเนี่ยฝึกโยคะจบแล้ว เธอถูกเรียกให้เข้ามาพบในห้องสูทของโรงแรม บิกรามให้เธอนวดที่ไหล่ และเธอก็ยอมทำแต่โดยดีนะครับ จากนั้นก็บอกให้นวดไปตามร่างกายฮะ ตามแขนตามขา แล้วก็สั่งให้ไปจับในจุดที่สำคัญของเขานะครับ แล้วก็สั่งให้นวดบีบคลึงตรงนั้น แต่มันดีฟก็ปฏิเสธครับ เพราะเธอคิดเสมอว่าเขาเป็นครูของเธอนั่นเองฮะ แต่ที่ตลกร้ายก็คือ แม้ว่าเธอเนี่ยจะถูกกระทำขนาดนั้นก่อนที่เธอจะแยกกลับห้องเธอก็บรรจงจูบที่หน้าผากของบิกรามนะครับ แล้วก็บอกว่าฝันดี แล้วก็เก็บเรื่องนี้เอาไว้หลายปี จนมาเปิดเผยในสารคดีของ Netflix ที่ฉายในปี สองพันสิบเก้า ครับ ซึ่งมันก็เช่นเดียวกับซาร่าบอน เธอเนี่ยนะฮะเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดี มีพรสวรรค์ด้านการฝึกโยคะ และค่อนข้างจะโดดเด่นที่สุดคนหนึ่งในชั้นเรียนเลยนะครับ เธอมักจะทำท่ายากๆได้ก่อนใคร ถูกชื่นชมจากบิกรามต่อหน้าผู้เรียนมากกว่า สี่ร้อย คนบ่อยครั้งครับ นั่นทำให้เธอพอใจอย่างที่สุดนะฮะ และก็แน่นอนว่าไอดอลของคนนับร้อยนับหมื่นนับพันคนที่ต้องชื่นชม ต้องภาคภูมิใจอยู่แล้วเนี่ยนะครับ มาชมเธอ เธอก็ยิ่งดีใจครับ บ่อยครั้งที่เธอกำลังทำท่าโยคะนะฮะ เธอนั้นได้ถูกสัมผัสเนื้อสัมผัสตัวจากบิกรามอย่างตั้งใจ บ่อยครั้งครับ เขาก็กดตัวทับที่เธอแบบแนบสนิทนะครับ และจังหวะนั้นเองนะครับ บิกรามก็ชอบกระซิบที่ข้างของหูซาร่าว่าจะทำยังไงกับเรื่องของเราดี นั่นมันก็หมายความว่าบิกรามเนี่ยพยายามคะยั้นคะยอให้เธอมาเป็นแฟนกับเขาให้ได้ครับ แต่เธอก็ทำได้แต่ข่มอารมณ์เอาไว้นะครับ ในวันรุ่งขึ้นซาร่าก็ไปหาครูอาวุโสคนหนึ่ง และก็เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยให้เขาฟัง ครูคนนั้นก็แทบจะไม่มีปฏิกิริยาตกใจอะไรเลยนะครับ และก็บอกกับซาร่าไปว่าถ้าอยากอยู่โรงเรียนโยคะเนี้ยต่อไป ก็ต้องปฏิบัติตามบิกรามครับ เหมือนกับการที่เธอเนี่ยปฏิบัติตามกับเขานะครับ วันหนึ่งครับซาร่าถูกเรียกตัวไปในห้องนอนของบิกราม ซึ่งเธอก็รู้อยู่แก่ใจว่าไม่กล้าจะคิดดีกับบิกรามได้เลยนะฮะ แต่เธอก็คาดหวังว่าน่าจะมีผลลัพธ์ที่มันเปลี่ยนไป เธอจึงยอมเข้าไปในห้อง ซึ่งมันก็คือตีสามแล้วครับ เธอกับบิกรามเนี่ยนั่งตัวติดกันอยู่บนโซฟา และก็ดูหนังอินเดียด้วยกันนะฮะ เขาสั่งให้เธอเนี่ยนวดมือให้ จากนั้นเนี่ยเธอก็เผลอหลับไป พอหนังจบไปแล้วนะครับ ก็มีคนมาปลุกเธอ และคนพวกนั้นเนี่ยก็ออกไปจากห้อง เธอตื่นขึ้นมาก็พบว่ารองเท้ากับกระเป๋าของเธอเนี่ยไม่อยู่แล้วครับ เธอเดินไปหาในห้องทั่วไปในห้องสูทนั้นนะฮะ แต่เธอก็พบบิกรามยืนขวางประตูเอาไว้ บิกรามดันตัวเธอเข้าไปชิดกับประตูครับ และก็เริ่มพรมจูบไปทั่วคอของซาร่า ลงไปที่หน้าอกของเธอ และเขาก็พูดว่าครั้งเนี้ยผมจะต้องจัดการกับคุณให้ได้ แต่ก็โชคดีครับที่ซาร่าเนี่ยสามารถรวบรวมพละกำลังทั้งหมดที่มีนะฮะ หลุดออกจากการจับของบิกราม จากนั้นเธอก็บอกราตรีสวัสดิ์ แล้วก็รีบวิ่งออกจากห้องไปครับ แต่ไอความโชคดีนั้นนะฮะ มันไม่ได้เกิดกับลาลิซ่าแอนเดอร์สันนะครับ เธอเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีความทะเยอทะยาน อยากเปิดสตูดิโอสอนโยคะเป็นของตัวเองเป็นอย่างมากครับ และหนทางเดียวที่สตูดิโอของเธอจะประสบความสำเร็จก็คือ จะต้องได้รับการอนุญาต และได้รับแฟรนไชส์จากบิกรามเท่านั้นนะครับ เธอจะต้องกลายเป็นคนโปรดของบิกรามให้ได้โดยเร็วที่สุด และวันหนึ่งเนี่ยเธอได้รับเชิญให้ไปบ้านของบิกรามที่เบเวอรี่ฮิลล์แคลิฟอร์เนียครับ สองคืนสุดท้ายก่อนที่เธอจะกลับบ้าน คืนนี้บิกรามชวนเธอดูหนังอินเดียครับ เธอทำหน้าที่นวดเท้าให้เขา จากนั้นเขาก็ดึงเธอเข้ามานั่งข้างๆ เล่าหนังให้เธอฟัง จากนั้นบิกรามก็เริ่มรุกเธอ ดึงตัวเธอเข้ามากอดแล้วก็สอดลิ้นเข้าไปในปากของเธอ เธอผลักตัวหนีครับ เขาทำทีขอโทษเธอ จากนั้นเขาก็จับเธออีกครั้งพาไปที่ห้องนั่งเล่นติดกับห้องครัวแล้วก็พูดเสียใจพูดขอโทษจากนั้นเขาก็รีบถอดกางเกงของเขาออกถอดกางเกงของเธอออกเธอเนี่ยตัวชาไปทั้งตัวและเธอก็ถูกเขาล่วงละเมิดจนได้นะครับ แล้วเมื่อเสร็จภารกิจเธอสามารถตั้งสติได้เธอยืนขึ้นพยายามรวบรวมสติแล้วก็เดินไปจูบหน้าผากของเขาบอกราตรีสวัสดิ์และก็รีบเดินกลับห้องด้วยน้ำตานองหน้าครับ บิกราม ชาวดรีถูกฟ้องร้องในข้อหาล่วงละเมิดทางเพศการทำร้ายร่างกายการเหยียดเชื้อชาติและการว่าร้ายกลุ่มรักร่วมเพศด้วยนะครับภายในเดือนมกราคมปี สองพันสิบสี่ มีผู้หญิงถึง ห้า คนฟ้องร้องบิกรามโดยมีข้อกล่าวหารวมถึงข้อการล่วงละเมิดทางเพศมีการฟ้องร้องสองคดีที่กล่าวหาว่าบิกรามเนี่ยข่มขืนนะครับในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสาม มีข้อหาอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรุนแรงทางเพศการกักขังผู้อื่นโดยมิชอบการเลือกปฏิบัติและการล่วงละเมิดทางเพศครับ ในปี สองพันสิบหก นะฮะบิกรามได้รับคำสั่งให้จ่ายค่าพิพากษาถึง หกจุดแปด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐให้กับข้อกล่าวหาที่คล้ายกันนะฮะให้กับมิกนาชีจาฟาบอนเดนครับ มิกนาชีจาฟาบอนเดนก็ดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าฝ่ายกฎหมายและดูแลกิจการของบิกรามระหว่างประเทศตั้งแต่ฤดูใบไม้ผลิปี สองพันสิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคมปี สองพันสิบสาม ครับ แต่เธอนะฮะก็ถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหันซึ่งนั่นมันผิดกฎหมายการจ้างงานอย่างชัดเจนครับ ในช่วง สอง ปีที่จาฟาบอนเดนทำงานอย่างใกล้ชิดกับบิกรามนะฮะเธอเนี่ยเป็นทั้งเหยื่อการลวนลามครับและก็เป็นพยานนะฮะถึงพฤติกรรมที่มันรุนแรงต่อเนื่องอย่างหลากหลายนะครับและความน่ารังเกียจของบิกรามที่กระทำต่อผู้หญิงหลายคนและไหนกับกลุ่มรักร่วมเพศนะฮะและกลุ่มชาวอเมริกันเชื้อสายชาวแอฟริกันและก็กลุ่มชนกลุ่มน้อยอื่นๆนะครับอีกมากมายนะครับ และผลที่มาจากซาร่าบอนครูสาวแสนสวยสอนโยคะก็ได้ยื่นฟ้องล่วงละเมิดทางเพศเมื่อเดือนมีนาคมนั้นนะฮะทำให้จาฟาบอนเดนถูกบิกรามไล่ออกครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมปี สองพันสิบหก คณะลูกขุนได้ตัดสินให้จาฟาบอนเดนชนะคดีบิกรามอย่างเป็นเอกฉันท์เลยนะครับ บิกรามจะต้องจ่ายเงินให้กับเธอ เก้าแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อย ดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยพบว่าบิกรามเนี่ยกระทำการด้วยความอาฆาตพยาบาทการกดขี่และก็การฉ้อโกงจริงๆครับ และเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปี สองพันสิบหก คณะลูกขุนตัดสินให้จาฟาบอนเดนต้องได้รับเงินเพิ่มอีก หกจุดสี่ ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐสำหรับค่าเสียหายเชิงลงโทษนะครับ นับตั้งแต่บัดนั้นจนถึงบัดนี้ มิกนาซีจาฟาบอนเดนก็ไม่ได้รับเงินจากศาลสั่งเลยนะครับ บิกรามอ้างว่าระหว่างดำเนินคดีนั้นเขาไม่สามารถดำเนินกิจการได้ ต้องอาศัยเงินจากครอบครัวและญาติ ซึ่งทางทีมทนายฝ่ายโจทก์ก็ไม่เชื่อนะครับ เพราะว่ามีหลักฐานว่าระหว่างเนี่ยเขาได้ซื้อรถหรูเบนลี่ราคา สามแสนห้าหมื่น เหรียญดอลลาร์สหรัฐให้กับลูกสาวของเขาไปหมาดๆเลยครับ เขายังมีทรัพย์สินมหาศาลรวมถึงรถหรูอีกหลายคัน และเมื่อมีการสอบถามว่ารถหรูเหล่านี้เป็นของใคร เขาก็ตอบว่าเป็นของรัฐแคลิฟอร์เนีย เนื่องจากเขาเนี่ยไปตกลงกับผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียครับ เพื่อให้ทางรัฐเนี่ยยินยอมตั้งชื่อโรงเรียนเป็นชื่อของเขานะครับ เขาก็เลยได้รับค่าตอบแทนเป็นรถหรูหลายสิบคัน และเมื่อถามถึงทรัพย์สินของเขา เขาก็บอกว่าหลังจากการถูกฟ้องหย่า ทรัพย์สินของเขาเนี่ยก็ถูกโอนให้กับภรรยาครับซึ่งในเดือนธันวาคมปี สองพันสิบหก นั้น หลังจากแต่งงานกันมาถึง สามสิบเอ็ด ปี ราชสีห์ภรรยาของบิกรามก็ได้ฟ้องหย่า โดยอ้างถึงความแตกต่างที่มันเข้ากันไม่ได้ การหย่าร้างนั้นสิ้นสุดลงในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ราชสีห์ได้รับบ้านหลังใหญ่ในเบเวอรี่ฮิลล์และในลอสแอนเจลิสนะครับ และก็ได้รับรถยนต์หรูหลายคันเลยครับ และเมื่อถูกจี้ให้จ่ายค่าเสียหายหนักเข้านะฮะ บิกรามก็เก็บสมบัติแล้วก็หนีออกนอกประเทศไปเลย ไปยังประเทศอินเดียบ้าง ไปหลายประเทศบ้างนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็เป็นประเทศที่ไม่มีสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนไปยังสหรัฐอเมริกาครับ ทั้งยังมากบดานอยู่ในประเทศไทยด้วยนะครับ และเมื่อมีหมายศาลมายังตำรวจไทย และก็ไปตามจับเขานะครับ เขาก็ไม่ยอมให้จับและก็ปฏิเสธเรื่องของการรับหมายศาลด้วยครับ ก็มีเรื่องที่น่าสนใจอยู่หนึ่งประการนะครับ สหรัฐอเมริกาเนี่ยได้ออกกฎหมายที่มันเกี่ยวกับการตอบคำถามที่ถูกซักถามจากอัยการของรัฐครับ ซึ่งจำเลยเนี่ยนะฮะมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคำถามจากการถามของอัยการได้นะฮะ มันก็คือกฎหมายตามมาตราที่ห้าฉบับแก้ไขเพิ่มเติม ดังนั้นครับในการว่าความในชั้นศาลนะฮะ บิกรามเนี่ยก็ไม่เคยตอบคำถามของอัยการสักครั้งเลยนะครับ บ่อยครั้งเนี่ยเขาทำเป็นแกล้งทำเป็นอารมณ์หงุดหงิดนะฮะ แล้วก็ออกจากศาลไปครับ ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก บิกรามเดินทางกลับไปยังประเทศอินเดีย และเขาก็เริ่มเปิดสตูดิโอโยคะที่นั่นอีกครั้ง ในเดือนตุลาคมปี สองพันสิบหก ทนายความของบิกรามได้ระบุว่าลูกความของเขาเนี่ยนะฮะจะไม่กลับไปยังสหรัฐอเมริกา ก็เพื่อเป็นการป้องกันตัวเองในคดีศาลอื่นๆที่ยังค้างอยู่ครับ ในการสัมภาษณ์กับทางช่อง Real Sport โดยไบรอัน แกรมเบล มันมีประโยคหนึ่งนะครับที่บิกรามเนี่ยได้พูดไปว่าทำไมฉันจะต้องรังควานผู้หญิงเหล่านั้นด้วย ผู้คนเนี่ยยินยอมที่จะใช้เงินนับหมื่นนับล้านดอลลาร์เนี่ยเพื่อมาซื้อสเปิร์มของเขาหนึ่งหยดเท่านั้นครับ และก่อนหน้านี้เขาก็ได้พูดกับทางเจ้าหน้าที่ศาลว่าเขาเนี่ยเกลียดความเย็นสี่อย่างครับ เกลียดอากาศเย็น เกลียดอาหารเย็น เกลียดคนเลือดเย็น และก็เกลียดอวัยวะเพศหญิงเย็นครับ ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ผู้พิพากษาในลอสแอนเจลิสได้ออกหมายจับบิกราม โดยอ้างว่าเขาหนีออกนอกประเทศโดยไม่ได้จ่ายเงินจำนวน เจ็ด ล้านดอลลาร์ที่เป็นหนี้ของจาฟาบอนเดนนะครับ ก็เพื่อชดเชยค่าเสียหายให้เธอ นอกจากนี้หนังสือพิมพ์ New York Daily News ก็รายงานว่ายานพาหนะหรูและสิ่งของอื่นๆของบิกรามนั้นถูกย้ายออกจากรัฐไปแล้วครับ และก็มีการออกคำสั่งป้องกันไม่ให้เขาเนี่ยขนย้ายทรัพย์สินอื่นๆของเขาออกจากโกดังในฟลอริดาและเนวาดาด้วย แม้ว่าบิกรามชาวดรีจะออกจากสหรัฐอเมริกาด้วยความอับอายนะครับ แต่เขาก็ยังคงเปิดการฝึกอบรมครูโยคะของเขาต่อไป อย่างเช่นในปี สองพันสิบแปด เนี่ยเขาอบรมครูโยคะที่เมืองอากาปุลโกประเทศเม็กซิโกครับ และในปี สองพันสิบเก้า เปิดอบรมครูโยคะในเมืองมูเชียประเทศสเปน ที่น่าแปลกใจยิ่งกว่าก็คือมีการประกาศว่าในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม บิกรามเนี่ยกำลังวางแผนที่จะเปิดสอนโยคะและบรรยายในแวนคูเวอร์ บริติชโคลัมเบีย สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับ และหลังจากการออกอากาศสารคดีของทาง Netflix เกี่ยวกับเรื่องราวอาชญากรรมของบิกรามชาวดรีในปี สองพันสิบเก้า ในชื่อเรื่อง บิกราม โยคะกูรู Predator สตูดิโอหรือโรงเรียนสอนโยคะหลายแห่งนะฮะ ก็ได้ลบหรือปลดป้ายชื่อบิกรามโยคะออกไป และก็ใช้ชื่อสถาบันแทนด้วยคำว่าฮอตโยคะแทนนะครับ บิกรามโยคะกูรู Predator ก็เป็นสารคดีความยาว เก้าสิบ นาทีที่จัดทำโดยเอวาออเนอร์ผู้สร้างภาพยนตร์สารคดีเจ้าของรางวัลอะคาเดมี่และเอมมี่อวอร์ด ภาพยนตร์เนี่ยนะฮะเจาะลึกถึงข้อกล่าวหาเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศที่เกิดจากบิกรามชาวดรีผู้ก่อตั้งบิกรามโยคะและครูสอนโยคะที่โด่งดังที่สุดในสหรัฐอเมริกาครับ สารคดีเนี่ยนะฮะได้นำเสนอเรื่องราวชีวิตของบิกรามชาวดรีในแง่มุมที่ว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งโยคะจริงๆนะครับเป็นครูสอนโยคะที่มีผู้คนสนใจเรียนและศรัทธาจำนวนมากไม่ต่างกับการที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าลัทธิทางความเชื่อทางศาสนาเลยก็ว่าได้ครับ เขามีวิธีการสอนที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองนะฮะแต่ก็ชอบด่าทอชอบพูดจาดูถูกถากถางไม่ให้เกียรติและทรมานผู้เข้าเรียนอย่างเต็มที่ครับและก็เป็นผู้ชายที่ล้วนแต่อยู่ในโลกของความหลอกลวงนำเสนอว่าถ้อยคำที่ออกจากปากของเขาเนี่ยล้วนแต่เป็นคำโกหกทั้งสิ้นนะครับนับตั้งแต่การได้สัญชาติสหรัฐอเมริกาที่อ้างว่าได้มาจากประธานาธิบดีนิกสันเป็นคนคิดค้นโยคะ ยี่สิบหกบวกสอง ท่า ทั้งๆที่ท่าโยคะเนี่ยเป็นของอาจารย์ของเขาเองครับ เขาเนี่ยโกหกว่าเป็นแชมป์โยคะของอินเดียสามสมัย ทั้งที่อินเดียในสมัยนั้นน่ะยังไม่มีการแข่งขันโยคะเลยด้วยซ้ำ โกหกว่าตัวเองเนี่ยนะฮะนอนเพียงแค่เดือนละสามสิบชั่วโมงเท่านั้น โกหกว่าไม่ได้กินอาหารเลยครับ โกหกว่าตัวเองเนี่ยเป็นโยคีคนสุดท้ายของอินเดีย โกหกว่าสอนโยคะผู้คนมาแล้วมากกว่าสิบล้านคน และก็คำโกหกอีกมากมายในสารคดีเนี่ยที่ไม่สามารถเอามาพูดตรงนี้ได้หมดนะครับ ซึ่งก็แน่นอนว่าเมื่อเปิดไปดูแล้วเนี่ยก็จะมีคำถามว่าทำไมผู้คนยังศรัทธาและยอมไปเรียนโยคะกับเขาอยู่ ซึ่งมันมีเรื่องอื้อฉาวจนไม่น่าจะมีคนไปเรียนอีกแล้วนะครับ และก็แน่นอนนะฮะ เพราะว่าชื่อบิกรามโยคะเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดึงดูดผู้คนที่รักในโยคะเป็นอย่างมาก ซึ่งใครก็ตามเนี่ยอยากจะเปิดโรงเรียนสอนโยคะก็ต้องใช้ชื่อแบรนด์นี้ด้วยกันทั้งสิ้นครับ ส่วนครูคนไหนที่สอนโยคะอยากจะได้รับความสนใจเป็นอย่างมากนะครับ ก็ต้องได้รับการเล่าเรียนมาจากการสอนของบิกรามทั้งสิ้น นั่นมันก็สามารถตอบข้อสงสัยได้ว่าทำไมผู้คนและผู้หญิงหลายคนเนี่ยจึงยอมอดทนถูกปู้ยี่ปู้ยำจากครูสอนโยคะบ้างกามคนนี้ไปได้ครับ ชอบในตัวผู้กำกับสารคดีนะฮะที่สามารถนำภาพวิดีโอสั้นจำนวนมหาศาลที่มันเกี่ยวข้องกับการสอนโยคะของเขาเนี่ยนำมาตัดต่อมาเล่าบางช่วงบางตอนในขณะที่บิกรามกำลังด่าทอนักเรียนของเขาออกมาและนำมาวางเรียงกันเป็นสารคดีได้อย่างมีจังหวะที่ดีเลยครับ แม้แต่ผู้ที่ถูกล่วงละเมิดนะฮะเขาก็ยังสามารถหารูปหรือหาวิดีโอการสอนมาใช้ในการประกอบในการสัมภาษณ์ของผู้หญิงเหล่านั้นได้อย่างดีครับ ก็ถือว่าเป็นสารคดีที่มีความสมบูรณ์แบบในการหาภาพหาวิดีโอนำมาประกอบอย่างแท้จริง ทั้งยังเป็นสารคดีที่มีการเล่าเรื่องที่มันเรียบง่ายมากๆ เล่าเรียงแบบเป็นลำดับขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แทบไม่มีการตัดสลับเหตุการณ์อดีตกับปัจจุบันอย่างมากมาย เราจึงไม่สับสนระหว่างดูเลยนะครับ และแม้ว่าเนื้อหาของสารคดีนั้นจะประสบความสำเร็จในการนำเสนอในการฟ้องร้องในสหรัฐอเมริกาด้วยมูลค่ามากกว่า เจ็ด ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และมีคดีล่วงละเมิดทางเพศหลายคดีที่อยู่ในระหว่างการพิจารณาของเขาเนี่ยนะฮะมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ แต่ก็แปลกนะฮะที่บิกรามเนี่ยก็ยังคงลอยนวลอยู่ใช้ชีวิตอย่างปกติ และดูเหมือนว่าทางการก็แทบจะไม่มีความจริงใจในการจับกุมตัวเขาเลยครับเขายังคงเปิดคอร์สเรียนฝึกอบรมครูโยคะไปทั่วโลกนอกสหรัฐอเมริกานะครับ จึงไม่แปลกใจที่สารคดีเรื่องนี้จึงตั้งคำถามถึงความยุติธรรมและกระบวนการยุติธรรมหรือพยายามคืนความยุติธรรมให้กับเหยื่ออาชญากรรมทางเพศที่ก่อขึ้นโดยคนดังครับ ดังนั้นสารคดีจึงเปรียบเสมือนแรงกระตุ้นหนึ่งหรือเครื่องย้ำเตือนให้ประชาชนรวมถึงระบบยุติธรรมได้ตื่นรู้ว่าเมื่อมีคนก่ออาชญากรรมร้ายแรงเหยื่อก็ควรจะรีบดำเนินคดีฟ้องร้องและกระบวนการยุติธรรมก็ต้องรีบคืนความเป็นธรรมให้กับเหยื่อโดยเร็วที่สุดนะครับไม่ปล่อยค้างคาจนอาจจะทำให้ผู้ต้องหาเนี่ยไปก่อคดีกับคนอื่นได้ครับ สารคดีเรื่องนี้จึงเป็นเครื่องเตือนใจที่มันชัดเจนถึงข้อจำกัดของกฎหมายกฎหมายจะต้องมีการบังคับใช้กับประชาชนอย่างเสมอภาคกันนะครับ ก่อนนับว่าบิกรามโยคีกูรูและอาชญากร Bikram: Yogi, Guru, Predator ที่ฉายในปี สองพันยี่สิบเก้า จาก Netflix นั้นก็เป็นสารคดีที่เปิดเผยความจริงภาพจริงให้พื้นที่และการเป็นปากเป็นเสียงแก่เหยื่อที่ถูกกระทำได้ออกมาเล่าเรื่องความเจ็บช้ำได้ดีครับแต่ก็เสียดายนะฮะตรงที่กลับไม่แสดงให้เห็นพื้นที่กับบิกรามหรือผู้สนับสนุนออกมาพูดในมุมมองของเขาบ้างนะฮะก็เพื่อความเป็นธรรมและก็เปิดพื้นที่อย่างเท่าเทียมครับ ดังนั้นนะฮะสารคดีจึงนำเสนอในแง่มุมเดียวก็คือการนำเสนอแต่เพียงว่าบิกราม เชาดรีคือบุคคลที่น่ารังเกียจเป็นผู้ล่าทางเพศที่ไร้ความปราณีเท่านั้นเองครับ และเนื่องจากบิกรามโยคีกูรูและอาชญากรเป็นการนำเสนอในรูปแบบของสารคดีดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอสงวนสิทธิ์การให้คะแนนความชอบมาณที่นี้นะครับ ถ้าหากคุณชอบการสรุปและการรีวิวสารคดีของเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับ และถ้าหากใครต้องการจะสนับสนุนทางการเงินให้กับช่องของเราโดยตรงนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณและก็เลือกจำนวนเงินในการสนับสนุนตามความเหมาะสมของท่านได้เลยนะครับขอบคุณครับ